สำหรับแหวนอัศวิน ซึ่งเป็นจุดกำเนิดจากพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อดีตอธิบดีกรมตำรวจ ที่ต้องการจะมอบรางวัลให้กับข้าราชการตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง เสียสละ ปฏิบัติงานโดดเด่น และสร้างคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สังคม และประเทศชาติ ซึ่งแหวนอัศวินถือเป็นสิ่งของอันทรงเกียรติที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับข้าราชการตำรวจที่ได้รับ และเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมา ปัจจุบันผมจึงมีแนวคิดที่จะรื้อฟื้นประเพณีการมอบแหวนอัศวิน เพื่อยกย่องข้าราชการตำรวจที่มีผลการปฏิบัติงานโดดเด่น และสร้างคุณประโยชน์ให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สังคม และประเทศชาติจนเป็นที่ประจักษ์ ตามแนวทางของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อดีตอธิบดีกรมตำรวจให้กลับคืนมาอีกครั้ง เพราะการเชิดชูคุณความดีตอนมีชีวิตดีที่สุด จากเหตุการณ์วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร้อยตำรวจเอกธันอมร หนูนาคได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์จนสามารถหยุดสถานการณ์ได้อย่างเรียบร้อย จึงสมควรมอบแหวนอัศวินเพื่อเป็นเกียรติแก่ตนเองและครอบครัวสืบต่อไป
ชื่อเสียงด้านงานปราบปรามและงานอื่นๆอันเป็นประโยชน์ต่อข้าราชการตำรวจ ทั้งนี้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ สุขวิมลผู้บัญชาการอัศวินจากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขออนุญาตเรียนเชิญครับ